ปานเฟิร์น เชื่อเรื่องผีไหม ปานล่ะ ปานเชื่อป่ะ
เชื่อ
เคยเจอไหม
ไม่เคยเจอ
นะเฟิร์นเคยเจอป่ะ
ไม่เคย
มินนะ
ไม่เคย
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 เคยเจอบ้างปะ แต่ไม่ โอเค แต่ไม่ลบหลู่ใช่ไหมมีมีอะไรเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจไหม พระ พี่เอ็มเขาถามหน่อยหน่อยพี่เชื่อเรื่องผีที่นี่ไหม
ผีที่นี่เหรอ
อ่า
เชื่อ
พี่เคยเจอเหรอ
ไม่เคยเจอนะแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันมี
นะเคยทำแบบกลางคืนอะเคยเจอเคยไม่เคยเลย
ไม่ไม่ไม่เคยเจอหรอกแต่พอช่วงกลางคืนเข้ากะดึกกลางคืนที่พี่เคยทำอะมันจะเงียบสงัดมันจะเว้งว้าง
อ๋อ เหรอ เหรอแล้วเหมือนว่ามีอะไรอยู่รอบตัวใช่
แน่นอนมีคนจ้องเราอยู่ตลอดเวลา
อืมกิบอะเคยปะ
ไม่เคยเจอ
เหรอ
แต่เชื่ออยู่
แต่ไม่กล้าลบหลู่ใช่ไหม โอเคขอบคุณมากครับ พี่ท็อป
ครับ
เออพี่เคยเจอผีไหมพี่อยู่ที่เนี้ยมาเคยปะ
เคยครับ
เคยเหรอเจอที่ไหน พี่เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
เหรอเห็นเป็นตัวเป็นตนเลยเหรอเจอแต่ไม่กล้าลบหลู่ใช่ไหม
ไม่กล้า
คือว่ามีจริงใช่ไหม
ครับ
มีพอเชื่อเรื่องผีในออฟฟิศไหม
เชื่อ
เหรอ เออเคยเจอไหมเอ็งเคยไหม
ไม่เคยหรอกแต่เคยได้ยินมา
เหรอ เคยได้ยินว่าเขาว่าเขาเล่ากันว่ามีเรื่องอะไรเงี้ยนะ
ใช่
มีพระคุ้มครองไหม
มี
เหรอเอาติดตัวตลอดใช่ไหม
อยู่ในใจ
อ๋อ
เออฉันจะเล่าให้เธอฟัง แอดมินเราเป็นหนึ่งคน เขาบอกว่าน้องคนใหม่ ไม่ได้ดูสักคำเลยไม่ได้พูดเลยเลย แต่ได้ยินมาว่าเขาเจอผี เขาบอกว่าโดนผีหลอก เออ เมื่อวันที่เมื่อวันที่เท่าไหร่ที่พี่ไปกฐินอะ สิบสองเออเมื่อวันที่เมื่อวันอาทิตย์อะวันที่สิบสองเป็นวันพระด้วยแล้วพี่ก็ลืมปกติพี่จะขึ้นหิ้งพระตลอดและทีเนี้ยกลับมาจากกฐินก็เลยเข้าไปในห้องทำงานตัวเองว่าทำไมไฟฟืนในห้องทำงานมันเปิดพึบพรับสะพังไปหมดเลย ก็เลยเข้าไปพอเดินเข้าไปแล้วไม่ใช่เปิดแค่ไฟนะเปิดแอร์พร้อมเย็นฉ่ำมากเราก็เลยว่าเอ๊ะทำไมพนักงานในห้องนี้ออกจากออฟฟิศไปไม่ปิดไฟปิดฟืนกันให้เรียบร้อยปกติแล้วพนักงานตรงนี้ห้องนี้ก็จะเป็นมีมีพี่มีฝ่ายบัญชีมีทีมกราฟิกใช่ไหม แล้วก็วันนั้นอะทีมฝ่ายบัญชีอะไอ้น้องทิพย์ผมยาวอะมันหยุด เออพี่หมวยหยุดใช่ไหมก็จะเหลือทีมกราฟิกผู้ชายล้วน
ผู้ชายล้วน
เออแล้วก็น้องโบ เออทีนี้ก็นั่งพี่ก็ปิดฟืนปิดไฟเสร็จก็เดินออกไปเอาลูกนอน ไอ้แอดมินคนใหม่อ่ะมันก็เลยคุยกันกับรุ่นพี่มันที่ฝึกงานมันอะถามว่าอ้าวพี่พี่ลุงเขาปิดไฟในห้องนั้นอะ ปิดแอร์ปิดไฟหมดเลยอะแล้วพี่ผู้หญิงที่เขานั่งทำงานอะเขาจะทำยังไงอะ แอดมินก็เลยถามว่าผู้หญิงคนไหนหนูเห็นวันนี้มีผู้หญิงคนนึงอะเขานั่งทำงานนะอยู่ในอยู่ที่โต๊ะทำงานพี่ลุงเลยหน้าคอมพี่ลุงเลยเขานั่งหนูเห็นอยู่ เป็นผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ที่โต๊ะพี่ลุง <laughs> ประเด็นคือห้องนั้นไม่มีคนผมยาวจ้า <laughs> ห้องนั้นไม่มีคนผมยาวอันดับที่สองโต๊ะทำงานฉันไม่มีใครนั่งแน่นอนเออทีนี้ละเธอเอ้ยกะดึกแอดมินเขาจะมีสองกะใช่ไหมกะเช้าหกโมงเช้าถึงบ่ายสามกะบ่ายบ่ายสองถึงห้าทุ่ม แล้วกูออกจากออฟฟิศไปตอนสองทุ่มมึงคิดดูอ่ะอีกสามชั่วโมงมันนั่งทำงานกันอ่ะ คนหัวลุกปะล่ะเออ ทีนี้ก็เลยคาดเดาว่าน่าจะเจอองค์แม่องค์ใดองค์หนึ่งเนี่ยแหละนางก็เลยทักไปถามเพื่อนนางว่านางเจอ เจอผู้หญิงผมยาวนั่งที่โต๊ะทำงานพี่ลุง เพื่อนนางคนที่เคยรำอ่ะจำได้ปะเออนั่นแหละนางก็เลยบอกว่าไม่มีที่นี่ไม่ไม่ไม่มีใครนั่งทำงานที่โต๊ะทำงานพี่ลุงแน่นอน ก็คาดว่าน่าจะโดนน่าจะเจอ พระแม่องค์ใดองค์หนึ่งเพราะว่าในออฟฟิศน่าจะมีแม่อยู่ใช่ปะ เออแล้วประเด็นคืออีรุ่นพี่มันก็บอกกับน้องว่าหนึ่งเลยนะ ห้องนั้นไม่มีคนผมยาวเลยกราฟิกผู้ชายล้วน และที่ทำที่โต๊ะพี่ลุงไม่มีใครนั่งทำงาน เช้ามา นางทักลาออกกับกู ลาออกเลยน่าสงสารมากก็ต้องก็ต้องปล่อยไปของเขาแรงจริงๆ
กลัวอะไรกัน โอ้ ไม่เข้าท่า ทำงานดีกว่า